สวัสดีครับ นี่คือ insight News ย้อนสัมภาษณ์เจนนี่ BLACKPINK ลุยอัลบั้มเดี่ยว ตอกย้ำเปิดค่ายเอง ย้อนสัมภาษณ์นิตยสารดังของเจนนี่ BLACKPINK ลุยผลงานเดี่ยว เพลงแสดงเอกลักษณ์เฉพาะเจนนี่ ตอกย้ำกระแสข่าว เจนนี่จีซู เดินหน้าเปิดบริษัทของตัวเอง ดูแลกิจกรรมต่อ รวมถึงลุยผลงานเดี่ยว ปิดฉากคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ของ BLACKPINK ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่คำแถลงการจาก วาย จี Entertainment เกี่ยวกับการต่อสัญญายังไม่มีการประกาศออกมาชัดเจน พร้อมกับกระแสข่าวว่าโรเซ่อาจจะต่อสัญญาเพียงคนเดียว ส่วนลิซ่ามีท่าทีชัดเจนว่าน่าจะไม่ไปต่อแน่นอน แต่ที่ตื่นตายิ่งกว่านั้นก็คือเจนนี่ ออนนี่ ผู้เข้าวง BLACKPINK เป็นคนแรก และจีซูพี่ใหญ่ของวงกำลังจะเปิดบริษัทของตัวเอง ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจากับ วาย จี เนื่องจากบริษัทนี้จะต้องเตรียมลุยกิจกรรมของวงต่อ รวมถึงดูแลเกี่ยวกับผลงานเดี่ยวของแต่ละคน หากย้อนไปก่อนหน้านี้เจนนี่ BLACKPINK ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนิตยสารแฟชั่นชั้นนำ ซึ่งเจนนี่ถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสาร ฉบับเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เจนนี่ได้กล่าวถึงแพลนการทำอัลบั้มเดี่ยวที่ปล่อยออกมาในอนาคต โดยอัลบั้มนี้คอนเซปต์และแนวเพลงคือ สร้างเพลงที่เหมือนตัวเองมากที่สุด และมีเอกลักษณ์ตามแบบเจนนี่ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ